เผยคำพูดเมย์ ปทิดาแสนห่วงใย หลังรู้ว่าสามีกรรชัยโหมงานหนัก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่ไม่บ่อยนัก ที่เราจะได้เห็นโมเมนต์คู่หวานๆออกสื่อสำหรับคู่ของหนุ่มกรรชัยและเมย์ ปทิดา ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ต่างทำงานหนักตลอด โดยกรรชัยจะเน้นด้านงานข่าว งานพิธีกร ขณะที่สาวเมย์จะไปดูแลด้านการเป็นผู้จัด รวมถึงทุ่มเทเวลาให้กับลูกสาวคนสวยอย่างน้องมายูและล่าสุดสาวเมย์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน หลังถูกถามปมสามีโหมงานหนัก ก็ได้คำตอบว่า พี่หนุ่มทำงานหนัก แทบไม่ได้นอน เวลานอนพักผ่อนก็จะหลับไม่สนิท ส่วนใหญ่ในเรื่องการดูแลเราจะรู้กัน เมย์ไม่ได้ปฏิบัติอะไร เพราะส่วนใหญ่เมย์ต้องดูแลลูกเป็นหลัก แต่ก็พูดคุยสอบถามด้วยความเป็นห่วงมากกว่า เรื่องการทำงานของเขาไม่เคยมาเล่าอะไรให้ฟังมีแต่เราโทรไป แต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไร เพราะเขารู้ว่าจะหลอกถาม และเรื่องงานเราไม่สามารถไปก้าวก่าย หรือบอกเขาให้เพลาๆลงได้ แต่เวลาที่เขาเครียดก็จะคอยให้กำลังใจตลอด บอกเขาให้สู้ๆ ส่วนเรื่องโหมงานหนักก็ได้แต่บอกให้เขาพักผ่อนบ้างเท่านั้น ส่วนลูกสาวมายูไม่ค่อยได้เจอหน้าพ่อ เพราะเวลาไม่ตรงกัน ส่วนใหญ่จะได้อยู่ด้วยกันในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์มากกว่า ซึ่งลูกสาวก็เข้าใจ เพราะเขารู้ว่าพ่อทำงาน เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เขาเด็กๆ เวลาใครถามเขาก็จะชอบพูดว่า คุณพ่อทำงานโหนกระแส ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com